ทาโก้ภาค 2 กลยุทธ์ของราชินีแห่งความเผ็ด สวัสดีปีใหม่ มาต่อภาค 2 ของทาโก้ เมื่อแจ้งเกิดในเม็กซิโกซิตี้แล้ว แต่ยังไม่เป็นที่ยอมรับของประชากรโลก ทาโก้มีกลยุทธ์ยังไงต่อไปฟัง ช่วงทศวรรษที่ 1880 ทาโก้เริ่มเข้าไปเหยียบแผ่นดินที่นอกเหนือจากเม็กซิโก โดย landing ที่เมืองซานเตนิโอ ตอนนั้นเป็นงาน festival ไหนๆคนก็มองว่าทาโก้เนี่ยเป็นอาหารของคนใช้แรงงานแล้ว งั้นก็จัดตั้งกลุ่มที่มาจากแรงงานเลยแล้วกัน โดยใช้แรงงานหญิงมีชื่อกลุ่มว่า The Chili Queen สาวสวยที่เซ็กซี่ มาพร้อมอาหารที่รสจัดมีเหรอที่มนุษย์ธรรมดาจะไม่หันมาลอง หนุ่มๆต่อคิวยาวเพียงเพื่อลองชิม แต่ถึงตรงนั้นคนชิมก็เพียงเพื่อต้องการสัมผัสกับสาวๆ ราชินีแห่งความเผ็ดเท่านั้น ไม่ได้ชอบตัวอาหารจริงๆสักหน่อย จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นที่เมืองซานเบอร์นาร์ดิโน รัฐแคลิฟอร์เนีย ของร้านชายที่มีนามว่าเกลนเบล เดิมทีเนี่ยนายเกลนเบลเปิดแผงขายเพียงฮอทดอกเท่านั้น แต่สถานการณ์ช่างเงียบเหงา ทันใดนั้นเอง นายเกลนเบลหันไปสังเกตร้านอาหารเม็กซิกันร้านหนึ่ง มีชื่อว่ามิดล่าคัฟ นายเกลนเบลถึงกับตาค้าง เมื่อพบว่าคนรุมซื้อเยอะมาก และนี่คือจุดเริ่มต้นให้นายเกลนเบลเนี่ยไปลองชิม แล้วกลับมาพัฒนาสูตร โดยลอกเลียนแบบให้เป็นทาโก้ที่กรอบมากขึ้น และให้ชื่อว่าทาโก้เตียลในปี 1952 และปีที่ทาโก้เนี่ยสร้างชื่อไปทั่วโลก นั่นก็คือปี 2018 พร้อมได้ผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าทาโก้เบลกระจายกว่า 7,000 สาขาทั่วโลก จบแล้วนะ เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว